เมนูวันนี้เป็นผัดไทยหน้าเด็กค่ะ ใครที่ลดน้ำหนักและอยากกินผัดไทยทำยังไงดีสูตรนี้เลยค่ะ เริ่มต้นจากอาหารทะเลนะคะ วันนี้เราได้หอยแมงภู่นิวซีแลนด์กุ้งหอยลายแบบแกะเรียบร้อยแล้ว แล้วกุ้งแห้ง ไข่กุ้ง ต่อมาคือเต้าหู้ค่ะถั่วไขมันดี แอลมอนด์แล้วเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ เมล็ดแตงโมถั่วลิสงคั่ว และเรายังมีรากบัวแบบอบมะขามเปียกแบบนี้นะคะถั่วหอมแดงมะนาวค่ะ ดอกกุ้ยช่ายต้นทานตะวันถั่วงอกวุ้นเส้นไข่ไก่แฮปปี้มาด้วยนะคะ สับปะรดค่ะ หัวปลี เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากการใส่หัวหอมแดงลงไปในกระทะนะคะ แล้วก็เริ่มคั่วให้มีกลิ่นหอมแบบนี้ค่ะ ใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ ต่อด้วยน้ำซุปนะคะ แล้วก็ต่อด้วยน้ำส้มมะขามแบบนี้เลยค่ะ หอยลายแบบแกะนะคะ เต้าหู้นะคะ เริ่มจากหอยแมงภู่นิวซีแลนด์นะคะ ต่อด้วยนะคะ กุ้งสดนั่นเองนะคะ ที่ลวกเรียบร้อยแล้วค่ะ ไข่ไก่แฮปปี้นะคะโอ้โหการตอกไข่เนี่ยค่ะนะคะ วันนี้ในกระทะนี้มีแต่สิ่งที่ทำให้คุณนะคะชะลอวัยทั้งนั้นเลยค่ะ เราจะเริ่มใส่ผักที่เป็นเอนไซม์นะคะ เราวันนี้เรามีดอกทานตะวันมาด้วยนะคะ ว้าว ตอนนี้เราใส่ถั่วงอกแล้วนะคะ ต่อด้วยความหวานจากธรรมชาตินี้เลยสับปะรด เรามีเม็ดแอลมอนด์แล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ เมล็ดแตงโมนะคะ กุ้งแห้งด้วย เป็นกุ้งแห้งที่เป็นคลีนแล้วก็ออร์แกนิกจริงๆนะคะ ก็คือไม่มีเกลือ และเราก็ได้ผัดไทยหน้าเด็กแล้ว ปิดไฟเลยค่ะ เอาออกจากกระทะนะคะ แล้วก็เทใส่จานแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็มาโรยด้วยนะคะ ไข่กุ้งที่เราเตรียมไว้นั่นเองค่ะ นี่ค่ะ กระเจี๊ยบผักกรอบอบนะคะ มาก็อย่าลืมนะคะ เรามีดอกกุ้ยช่ายสดแบบนี้ อย่าลืมมะนาวค่ะ นี่ค่ะ ผัดไทยต้องมีหัวปีไทยปีแบบนี้ค่ะสำหรับวันนี้เราได้ผัดไทยที่ทานแล้วไม่อ้วนและแถมยังหน้าเด็กด้วยนะคะ จากการที่เราไม่ต้องมีน้ำตาลเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ต้องมีเกลือ ไม่ต้องมี เอ็ม เอส จี เข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ ไม่มีสารปรุงรสใดๆทั้งสิ้นนะคะ อุ้ยต้องชิมแล้วค่ะ ว่ารสชาติเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ผัดไทยหน้าเด็กค่ะ อืม อืมอืม อืม อย่าลืมเอาไปทำกันนะคะ สูตรนี้ทานแล้วไม่อ้วน อยากกินผัดไทยต้องผัดไทยหน้าเด็กค่ะ